พี่ก้องใช่ไหม
ไม่อยากเจอพี่หันอยากเจออยู่
อ๋อพี่หานอยากเจอใช่ไหม
เจออยู่พี่ทานอ่ะ
รุ่นพี่ผมนะ
พี่ทาน
รุ่นพี่ผมนะ
อ่าผมจะขอถ่ายรูป
พี่หาน สองครับฝั่งจิมมี่กับเจ้าฟุกและเอ็ดนำครับโอ้โหเอฟขอเล่นเองแล้วกัน โอ้โห เล่นนิ่งๆช่วงเมื่อกี้หายไปนะครับเหตุผลส่วนตัวครับ มาชมกันต่อครับเจ้ามอสยกสวยครับ เอฟ สิบหก โอ้โหเรียบร้อย แทงซ้ายมามอสเปิดดีครับ ยกสวยให้เจ้าเอฟอย่างนี้ครับโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ ครับฝากด้วยนะครับ โอ้โหมาครับ เจ้ามอสยกสวยครับ เอฟ สิบหก เรียบร้อยโอ้โหตะกร้อแตกหรือเปล่า แทงหน้าขวาเจ้าเอฟครับ โอ้เจ้ามอสยกไกลหน่อยครับโอ้โหมอสยกไกลหน่อยครับ โอ้ยลูกนี้เตะกลางคอร์ดครับ สุดยอด